วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเพราะพักหน้า สิวขึ้นอะใส่แมสสิวขึ้นอะ เซ็งมาก อืม อืมอันนี้ขี้แมงวันเด้อทุกคน ละครจะมาแล้ว โหยุ่งไหม เป็นแฟชั่นเด้อทุกคน อันนี้ก็มัวใช่ฟิลเตอร์เขาก็ อือหือ มีใครตอนนี้รออยู่หน้าทีวีบ้าง ตอนนี้เราก็คือ นั่งรอหน้าทีวีเลย มีใครรออยู่บ้าง ส่งหัวใจมาหน่อยแล้ว จริงๆก็อยากจะไลฟ์จนละครจบเลย แต่ไลฟ์เขาไม่รับรองขนาดนั้นนะเขาไลฟ์แค่แบบไม่กี่ชั่วโมงเองปะ อืมฮึ อืม โอ้ หัวเหม่งมาก อืม หาอันใหม่ใหม่ เออ ฝรั่งบ่นี่ อืม วันนี้ไม่มีอะไร เล่นฟิลเตอร์ไปเรื่อยๆโอ้ ช่วงนี้แบบขี้เกียจแต่งหน้ามากๆเลยอ่ะ แต่ผมมาสระนะจ๊ะ นี่เป็นแบบแฟชั่นนะทุกคน ไหน มีใคร มาคุยด้วยดีนะวันนี้ มีพี่ๆในละครในกองมนต์รักหนองผักกะแยงเข้ามาดูเราบ้างไหมเนี่ย อยากสิเว้านำ มีไผบ่ นับตังมีไหม นับตังอยู่ไส มีคำถาม ไม่อยากให้ละครจบเลย ใช่ ละครจบแล้วอ่ะ อยากให้เพิ่มตอนเหมือนกันทุกคน แต่เพิ่มตอนเนี้ย ถ่ายตอนไหน หืม คือฮอดคือกันค่ะซุคน ละครสิจบแล้วเด้อจ้ามื้อนี้นะ ตอนสุดท้ายแล้วอวสานแล้วเด้ สิบ่ได้พ้อกันแล้วเด้อบนจอนะ เป็นเศร้า เสื้อสวยปะ ของยูนิโค ชอบเสื้อตัวนี้มาก ใส่สบายมาก เป็นผ้าลีนินนะทุกคน นี่ขายของ นี่อยู่กับแฟนนะคะ แฟนค่อนข้างหยิ่ง แฟนแบบ เป็นคนขรึมๆ แต่ชอบแต่งตัวพาสเทลเห็นปะ ออกชมพูม่วงๆ <laughs> ผมสิหายโอ้ยเศร้าให้ก่อนจ้า ละครจบ แต่คนก็ยังอยู่บ่เป็นหยัง อันนี้คือสิวทุกคนอย่า ตกใจ เป็นธรรมชาติค่ะ วัยรุ่นก็ต้องมีสิว แต่ว่าฮอร์โมนยังดีอยู่ <laughs> ไลฟ์ละครจบแม่เข้าไหม นี่ แม่เจอแฟนบุยัง
เจอแล้ว
นี่ ที่รักคุยกับกล้องหน่อย <laughs> แหมอายสิ นี่แม่นะคะ แม่นะคะอาจารย์ วันนี้ละครมาช้า ตอนแรกนึกว่าสองทุ่มยี่สิบมาเลย
กินชิ้นหนึ่ง
กินตอนนี้นะ กินทุเรียนมาทุกคน
ดึกแล้วนะ
ดึกแล้วเราค่อยกินทุเรียนตอนเช้า ไม่มีเพื่อนเข้ามาคุย